ที่นี่สถานีรถไฟ Bansong ที่นี่สถานีรถไฟ Bansong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีรถไฟ Bansong โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถที่จอดอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถ ท้องถิ่นขบวนที่สี่สี่ห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานี ชุมพรปลายทางสถานีหาดใหญ่ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้หลังจากจากสถานี Bansong ไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านพุพะแชงสถานีห้วยปริกสถานีกระเบียบเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ